เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจกันค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคน คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณอรพันธ์และคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้ข่าวสารที่นำมาฝากกันก็ไหนๆก็เข้าสู่เดือนมกราคมแล้ว และแน่นอนว่าเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเอง
ของเดือนค่ะ
และแน่นอนว่าวันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวันเด็กมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของทางกระทรวงศึกษาธิการที่ก็มีการจัดงานวันเด็กขึ้น และก็แน่นอนทางรัฐสภาเองทั้งฝั่งสสแล้วก็สวก็มีการจัดกิจกรรมในวันเด็กเพื่อให้เด็กๆได้มาเข้าร่วมกันด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของความคืบหน้าเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะที่จะเริ่มโอนให้กับผู้สูงอายุที่ได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ฟังด้วย เดี๋ยวติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นพาคุณผู้ฟังมาดูเรื่องวันเด็กแห่งชาติกันหน่อย เสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยบรรยากาศน่าจะคึกคักนะคะ
ค่ะ
น่าจะมีการจัดกิจกรรมสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆหนูๆเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งปีนี้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้จัดงานเช่นเดียวกัน แล้วก็เชิญชวนน้องๆหนูๆนะคะไปเที่ยวงานวันเด็กที่จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะมีการจัดกิจกรรมทั้งการสร้างความรู้ รวมไปถึงกิจกรรมที่จะสร้างความสนุกสนานมากมายภายในงานโดยนายคารมพลพรกลางค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าในวันเด็กที่ตรงกับเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ เวลาประมาณ แปดนาฬิกา นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ นายกรัฐมนตรีจะได้ไปเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมาร่วมจัดงานเนี่ยกว่า สามสิบสี่ หน่วยงานค่ะ ส่วนกิจกรรมไฮไลท์แล้วก็ตัวอย่างกิจกรรมภายในงานนะคะ ก็มีมากมาย อย่างเช่นกิจกรรม Walk Rally ฐานการเรียนรู้ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข มุ่งเน้นการให้ความรู้เชิงความคิด สติปัญญา และด้านร่างกาย ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ให้กับน้องๆหนูๆ พร้อมรับตราประทับจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งกระทรวงสาธารณสุขที่มีกิจกรรมสร้างความรอบรู้สุขภาพเด็กไทย จะมีการให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัว นอกจากนี้นะคะยังจะเป็นการเสริมสร้างคุณลักษณะให้เด็กๆนั้นรักในการดูแลสุขภาพส่วนกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็จะมีซุ้มที่จะได้สอนเกี่ยวกับความเสมอภาคทางสังคมและการประดิษฐ์ของเล่นพื้นบ้านจากภูมิปัญญาไทย ส่วนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะจัดกิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรการขี่ม้าการแสดงของสุนัขตำรวจแล้วก็ยังมีนิทรรศการเครื่องมือเก็บกู้วัตถุระเบิดด้วยเพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนทุกๆด้าน ฟังกิจกรรมแบบนี้แล้วจะเห็นว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนเด็กๆและเยาวชนร่วมงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปีหกแปดที่กระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่บริเวณถนนราชดำเนินค่ะก็ใกล้กับทำเนียบรัฐบาลนะคะและแน่นอนว่าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยก็เป็นสถานที่สำคัญที่จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กทุกๆปีซึ่งอย่างที่บอกไปว่าโอกาสนี้นะคะก็ยังจะได้ไปพบปะกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่จะมามอบคำอวยพรแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าบริเวณนั้นเองเนี่ยพอไปเที่ยวงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลที่ทุกๆปีก็จะมีการเปิดให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเสร็จแล้วแล้วก็ร่วมกิจกรรมของทำเนียบเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถไปร่วมกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการได้ก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ค่ะมาดูเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันบ้างทางกระทรวงการคลังเองก็เตรียมพร้อมระบบตรวจสอบข้อมูลผู้สูงอายุก่อนที่จะทำการแจ้งผลบนแอปพลิเคชันทางรัฐในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะแล้วก็จะโอนเงินได้ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะบอกถึงความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ หนึ่งหมื่น บาท โดยบอกว่าขณะนี้เนี่ยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่า ดี จี เอ กำลังอยู่ระหว่างการประมวลผลข้อมูลของผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐให้เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการ จากนั้นก็จะส่งผลไปยังกระทรวงการคลังภายในสัปดาห์นี้ก่อนที่จะส่งให้กรมบัญชีกลางในฐานะเป็นหน่วยจ่ายเงินภาครัฐทำการตรวจสอบข้อมูลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะทำการโอนเงินก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ โดยเมื่อหน่วยงานตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะทำการแจ้งผลว่าใครได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทบ้างภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมผ่านทางแอปทางรัฐเช่นเดียวกัน โดยผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้ค่ะแต่ว่าพอไปตรวจดูแล้วเนี่ยไม่มีชื่อว่าตัวเองเนี่ยได้รับเงินก็สามารถอุทธรณ์ได้นะคะเป็นการร้องขอให้ทบทวนผลการพิจารณาโดยอาจจะต้องยื่นเป็นเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมไปหากผ่านเกณฑ์คุณสมบัติก็จะสามารถได้รับเงินตามสิทธิ์ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์ครบถ้วนนะคะก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะว่าให้ไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ส่วนวันโอนเงินค่ะก็ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรอนายกเป็นผู้พิจารณาว่าจะโอนเงินให้วันไหนแต่ว่ายืนยันนะคะว่าภายในเทศกาลตรุษจีนหรือว่าวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้อย่างแน่นอนนอกจากนี้กระทรวงการคลังนะคะยังคงเงื่อนไขโอนเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ซ้ำกรณีที่โอนครั้งแรกไม่สำเร็จก็จะมีการโอนซ้ำอีกสามครั้งนะคะหากครบกำหนดสามครั้งแล้วและยังไม่ดำเนินการผูกพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีถูกปิดเงินก็จะถูกโอนกลับคืนคลังต่อไปค่ะ นายจุลพันธ์ยอมรับด้วยนะคะว่าการแจกเงินรอบผู้สูงอายุรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากนักเนื่องจากว่าปริมาณเงินและจำนวนของผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยน้อยกว่ารอบกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการที่ได้มีการให้ไปก่อนหน้านี้นะคะแต่มาตรการรอบผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นการประคองการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเพื่อรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจต่อเนื่องไปกับมาตรการการลดหย่อนภาษีจากการใช้จ่ายภายใต้โครงการ Easy e-Receipt วงเงิน ห้าหมื่น บาทก็จะเริ่มวันที่ สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะนี่ก็เป็นในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าภายใน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ทางกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับข่าวดีตามที่รัฐบาลประกาศไว้หรือไม่อย่างไรนะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นช่วงแรกที่มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ วันนี้แน่นอนว่าเราอยู่ในทีมวันเด็ก เราก็จะพาไปติดตามในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการเช่นเดียวกันที่มีการ เอ่อ เรียกร้องไปยังกระทรวงขอให้เข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษานะคะ รายละเอียดติดตามช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะอย่างที่บอกไว้ช่วงนี้นะคะพามาดูเรื่องของการสะท้อนไปถึงการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาจากมุมมองของสสพรรคประชาชนหากเราติดตามข่าวคราวนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมักจะเกิดเหตุเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยในโรงเรียนบ่อยขึ้น
ค่ะ
ทางสสเขาก็เลยเป็นห่วงนะคะเลยเรียกร้องไปยังกระทรวงศึกษาธิการให้มีการเข้มงวดในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ
ค่ะ โดยสสพรรคประชาชนนะคะ นายสุรวัฒน์ทองบุ พร้อมด้วยนางสาวพินการกีรติวราปกรณ์ค่ะ แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญนะคะ ก็ร่วมกันแถลงข่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ก็ระบุนะคะว่าจากเหตุการณ์ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหลักฐานว่าเยาวชนในประเทศกำลังตกอยู่ในสภาวะที่จะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเร่งด่วนที่สุด โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่มีครูล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนที่เพิ่มขึ้น โดยข้อเสนอของพรรคประชาชนที่เคยเสนอเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็เป็นนโยบายด้านการศึกษาที่มีต่อกรณีนี้นะคะ ก็คือการพักใบประกอบวิชาชีพครูทันทีเมื่อมีการละเมิดสิทธิเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ การทำร้ายร่างกาย หากพบว่าผิดจริง ก็ต้องไล่ออกจากราชการไปเลย แล้วก็จัดให้มีกลไกร้องเรียนที่เป็นอิสระจากโรงเรียน รวมถึงเขตพื้นที่ด้วย ซึ่งอาจจะไปขึ้นตรงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มาตรการที่สำคัญที่สุดเลย พรรคประชาชนก็มองว่าก็คือการป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก โดยการสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษาในทุกระดับ ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ป้องกันเด็กๆ เสริมสร้างทักษะ เฝ้าระวังสังเกต ร่วมกันแจ้งเหตุแจ้งเบาะแส แล้วก็ต้องไม่เพิกเฉย ไม่ละเลยต่อการคุกคามทางเพศ การละเมิดสิทธิเด็กด้วย ตลอดจนสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงในการที่จะเกิดอันตรายต่อเด็กๆ เพื่อทำให้โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ พรรคประชาชนยังมองด้วยว่าการมีมาตรการคัดกรอง การตรวจสอบบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเยาวชน ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการป้องกันและสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กๆ นอกจากนี้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งติดตามความคืบหน้าคดีการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก เพื่อสร้างความยุติธรรมให้เด็กนักเรียนพร้อมขอให้กำลังใจครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ที่ทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นให้กับนักเรียนด้วยความรักความเข้าใจ แต่ขอประณามบุคคลที่เข้ามาอาศัยวิชาชีพครู ในการย่ำยีหาประโยชน์ทางเพศจากนักเรียนทุกรูปแบบ โดยของขวัญในวันเด็กปีนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องการที่แท้จริงเนี่ยก็คือโรงเรียนที่ปลอดภัยและชีวิตที่ได้รับการคุ้มครองทั้งนี้พรรคประชาชนเองก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยจะสร้างผู้เรียนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กล้าคิดกล้าแสดงออก แล้วก็รักในการเรียนรู้ ซึ่งจะทำให้เด็กเติบโตมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตได้ นอกจากนี้ก็จะนำเรื่องนี้เข้าคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาแนวทางการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาให้ครบทุกมิติเพื่อให้โรงเรียนนั้นเป็นพื้นที่แห่งความสุข แห่งความปลอดภัย การเรียนรู้ และสร้างสรรค์จินตนาการ เพราะว่าเด็กและเยาวชนเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนทิศทางของอนาคตประเทศชาติค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของพวกมูลนิธิต่างๆ บ้านพักเด็กต่างๆนะคะ ที่เราก็พบข่าวอยู่เรื่อยๆนะว่ามีในส่วนของการทำล่วงละเมิดทางเพศเด็กเองก็ดี หรือว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกายเองก็ดีนะคะ ก็จะได้มาเป็นเสียงสะท้อนไปถึงกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยเหล่านี้ค่ะ คราวนี้มาดูกิจกรรมวันเด็กต่อเนื่องเลยคุณผู้คุณผู้ฟังคุณอรพันธ์ในส่วนของรัฐสภากันบ้าง
ค่ะ
มาเริ่มที่ฝั่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็เชิญชวนเด็กๆมาร่วมกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เสาร์นี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เก้าโมงเช้ายาวไปจนถึงบ่ายสามโมงก็จะมีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเป็นประธานเปิดงานนะคะ งานก็จัดขึ้นที่ฝั่งสภาผู้แทนราษฎรนะคะ โดยภายในงานแน่นอนว่าจะมีกิจกรรมมากมาย มีซุ้มเล่นเกม มีของรางวัลต่างๆนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเสริมความรู้ด้านวิชาการ กิจกรรมบนเวทีกลางก็จะมีการแสดงการแจกรางวัลตลอดทั้งงานเลย กิจกรรมนันทนาการความรู้ทางการเมืองการปกครอง หน้าที่และก็อำนาจของรัฐสภา และแน่นอนห้ามพลาดกับกิจกรรมนำชมห้องประชุมสภาค่ะ เปิดให้เด็กๆได้สัมผัสกับห้องประชุม สามารถถ่ายภาพเก็บบรรยากาศได้เต็มที่ และก็เป็นไฮไลท์สำคัญนะคะ กับการเปิดให้ชมเครื่องยอดอาคารรัฐสภาและโถงพิธีที่จะเปิดให้เด็กๆได้รับชมอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ส่วนฝากฝั่งวุฒิสภานะคะ ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้เด็กๆได้นั่งเก้าอี้ประธานวุฒิสภา กิจกรรมจัดเต็มเช่นกันนะคะ พบกับกิจกรรมสุดพิเศษ คือการรับโอวาทจากประธานวุฒิสภา การเปิดให้เยี่ยมชมห้องประชุมวุฒิสภา ถ่ายภาพกับบัลลังก์ประธานรัฐสภาที่มีอายุเกือบ เก้าสิบ ปี นอกจากนี้น้องๆนะคะ ยังจะได้เรียนรู้การเมืองการปกครองของไทย ระบบรัฐสภาเป็นอย่างไร ตลอดจนการประชุมวุฒิสภา เปิดโลกรัฐสภาต่างประเทศ เรียนรู้การรักโลก รักสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมเด็กดีรักสุขภาพ ตอบคำถามลุ้นรับรางวัลมากมายโดยกิจกรรมนะคะ แน่นอนเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึงบ่าย สามโมงค่ะ ในส่วนของวุฒิสภาก็จะจัดขึ้นที่ฝั่งสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ ใครที่สะดวกแล้วก็ยังไม่มีแพลนว่าวันเด็กปีนี้จะพาลูกๆหลานๆไปที่ไหน รัฐสภานะคะ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็น้องๆหนูๆให้มาร่วมกิจกรรมที่อาคารรัฐสภา รับรองนะคะว่าจะไม่ผิดหวังแล้วก็จะไม่กลับไปมือเปล่าแน่นอน
ค่ะ ก็ในส่วนของคนที่ไม่อยากเดินทางมาโดยรถของตัวเองนะคะ กลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถก็สามารถเดินทางมาโดยใช้รถสาธารณะก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ รถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็ยังรวมไปถึง อ่า รถเอ่อวินจักรยานยนต์ก็สามารถนั่งมาร่วมกิจกรรมที่รัฐสภานี้ได้ และแน่นอนว่าในส่วนของพิธีเปิดกิจกรรมทางสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการถ่ายทอดทาง เฟซบุ๊ก วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาด้วยในช่วงพิธีเปิด เก้าโมงถึง สิบโมงค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าปีนี้ได้ยินแว่วๆมาคุณอรพันธ์คุณผู้ฟัง
ค่ะ
มี เรียกว่าเป็นยุคดิจิทัลน่ะเนาะก็จะมีของขวัญที่แจกเด็กๆของรางวัลที่แจกเด็กๆก็จะต่างจากยุคเราอ่ะใช้คำว่ายุคเราสมัยก่อน
อา ค่ะ
เป็นอะไรจักรยานบ้างสมุดหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าปีนี้สองปีและปีที่แล้วก็เหมือนกันแจก
ค่ะ
iPad อ่ะเกมก็มานะสำหรับใครที่อยากที่จะมาล่ารางวัลนะคะอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับ
อืม
iPad ไปใช้ที่บ้านก็ได้ค่ะ
อา เอาละค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ที่เชิญชวนน้องๆทุกคนมาร่วมกันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนช่วงหน้า Check It Out พาไปตรวจสอบจริงหรือไม่ ลูกใต้ใบใช้ช่วยบำบัดโรคต่อมลูกหมากได้ ติดตามช่วงหน้า Check It Out ค่ะ
ลูกใต้ใบช่วยบำบัดโรคต่อมลูกหมากโต ใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเรื่อง ลูกใต้ใบช่วยบำบัดโรคต่อมลูกหมากโต จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีที่มีข้อมูลแนะนำด้านสุขภาพว่า ลูกใต้ใบช่วยบำบัดโรคต่อมลูกหมากโต กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบและชี้แจงว่า ลูกใต้ใบมีสรรพคุณ ช่วยลดไข้ทุกชนิด แก้ร้อนใน แก้ท้องเสีย แก้บวม แก้ปัสสาวะขัด แก้นิ่ว ขับปัสสาวะ บำรุงธาตุ มีฤทธิ์ระงับอาการปวดกล้ามเนื้อแบบเรื้อรังได้ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ต้านเบาหวาน รวมถึงช่วยลดไขมันในเลือดได้ แต่สรรพคุณของลูกใต้ใบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการรักษาต่อมลูกหมากโตได้ และปัจจุบันยังไม่มีสมุนไพรตัวใดที่มีการวิจัยในมนุษย์ โดยวิธีการวิจัยที่เหมาะสม แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามารถรักษาโรคต่อมลูกหมากโตได้ จึงต้องระวังการรับประทานสมุนไพรที่อยู่ในท้องตลาดหรือข่าวสารต่างๆที่มีการเผยแพร่ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปคือ ลูกใต้ใบไม่มีสรรพคุณในการรักษาต่อมลูกหมากโตได้ และปัจจุบันยังไม่มีสมุนไพรตัวใดที่มีการวิจัยในมนุษย์ โดยวิธีการวิจัยที่เหมาะสม แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าสามารถรักษาโรคต่อมลูกหมากโตได้ อย่างไรก็ตามขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ และเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ที เอ เอ็ม ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วคุณอรพรรณขันทองคำและดิฉันทัดดาวทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ